สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ ว่างนะครับได้ทำได้มีเวลามาทำรถตัวเองบ้างนะครับ อ๋อวันนี้นะครับก็ได้ไปต่อภาษีมาแล้วก็มาล้างนะครับมาล้างทำความสะอาดนะครับผม ในรอบเป็นปีแหละนะครับ ตัวนี้ผมใช้ขอบสิบแปดนะทีนี้เนี่ย เข้าประเด็นเลยนะครับคือ ล้อมันล้นนะครับล้อมันล้นออกประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วเนี่ยผมจะทำยังไงนะครับให้ ให้ล้อที่มันล้นออกไปเนี่ยมัน ให้มัน น้อยที่สุดหรือว่าไม่มีเลยนะครับอันนี้คือ ปรับแล้วนะครับโดยการซื้อ คิ้วนะครับ ซื้อคิ้วล้อนะครับมาตัวนี้นะฮะมา มาใส่เอานะครับมาประกบเอาแทนตัวเดิมนะครับ เนี่ยด้านล่างก็ ก็จะห่างๆหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเสริมให้มันเป็นกลมๆนะครับเพราะว่ารถรถรถคันนี้เนี่ยมัน มันจะไม่กลมนะครับมันจะเป็นเหลี่ยมนะฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็ ปรับให้มันเข้า ได้ประมาณนี้นะครับ นี่เนี่ยมาดูด้านตรงนะครับด้านตรงเนี่ยมันจะ เนี่ยนะ มันก็จะกลืนล้อไปหมดแล้วนะครับมันจะกลืนล้อไปนะครับ นี่นะ ดูด้านหลังนะ นะมันกว้างมากนะครับล้อหลังมันกว้างมากๆนะครับ มันกว้างจนล้นออกมาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วเนี่ย ถ้าไปตรวจสภาพเนี่ยก็ ในถ้าตรวจสภาพในที่ตลอทั่วไปก็ผ่านอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ติติอยู่ว่ามันล้อมันจะล้นออกมานะครับ แต่ว่าทีนี้ผมก็หาทางแก้คือการเอาหาคิ้วล้อเนี่ยนะมา มาใส่ แต่ว่ามันอาจจะดูเฉยๆไปเนาะอาจจะไม่สวยแต่ว่ามันก็ช่วย อ่ารอดพ้นในการ ถูกถูกถูกจับนะ นะฮะประมาณนี้นะครับ อืม ด้านหน้าก็แต่งให้มันเข้าทรงเนาะต้นไม้บางหน่อย นะครับเนี่ยนะฮะ นี่เป็น ดี โฟร์ ดี นะครับ ดี โฟร์ ดี ตัวนี้ ปีสองพันสองนะ ปีสองพันสอง นี่ให้ดูด้านนี้ก่อนครับ เนี่ยติดคิ้วมันก็ติดประมาณนี้นะครับผมก็ยึดน็อตสองตัวนะทั้งซ้าย ซ้ายขวานะครับอย่างละตัวนะครับแล้วก็ ใช้กาว สาม เอ็ม นะเนี่ยตรงนี้ติดเอานะครับ ตามขอบขอบตรงนี้นะ ขอบเนี้ยด้านในเนี่ยใช้กาว สาม เอ็ม ติดเอานะครับ ตรงนี้เป็นน็อตเกลียวปล่อยนะเกลียวปล่อยที่มัน อ่าเป็นน็อตเกลียวปล่อยที่มันห่างๆหน่อยนะครับ นี่บังโคลนด้านในก็เก่าแล้ว เป็นน็อตเกลียวปล่อยที่มันอ่า ไอ เกลียวใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ล็อกเข้าไปเลยเป็นน็อตเลสนะครับกันสนิมเนาะ นี่เหมือนกันนะ เราพามาดูด้านนี้ ด้านนี้ เนี่ยถ้ามองตำแหน่งนี้ล้นแน่นอนล้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราใส่คิ้วเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะพอดีเลยนะครับ พอดีเป๊ะกับล้อพอดีเลยนะครับ มันอาจจะ ดูแบบเฉยๆหน่อยนะฮะแต่ว่ามัน ปลอดภัยก็เอานะครับปลอดภัยแล้วก็เอา ฮะ ทั้งหน้าทั้งหลังก็ได้ประมาณนี้นะครับ ผมที่ผมทำนะ ข้างหน้าก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่าดูดีขึ้นหน่อยนะ อาจจะเชยบ้างนะเพราะว่ามันมัน มันดันออกมาเนาะมันดันออกมาแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ นะครับ เพราะเราไม่ได้ยึดน็อตเราติดกาวไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทางที่ดีก็ ถ้าใส่ซิลิโคนน่าจะดีนะครับเอาซิลิโคนเนี่ยมาลูดลูดตรงนี้นะครับ น่าจะกลมกลืนกันดีนะครับผม อันนี้ ผมก็เอาแค่นี้นะครับ อ่าเน้นใช้งานนะครับผม เนี่ย เน้นใช้งานแล้วก็ใส่ล้อใหญ่ ใส่ล้อใหญ่ให้มัน ล้นออกมานะครับล้นออกมาเยอะก็ เจ้าหน้าที่เขาก็เรียกนะครับ เสียเงินแน่นอนนะครับพันหนึ่ง โอเคนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะครับถ่ายให้ดูสั้นๆนะครับ